ภาพภาพนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้หลายฝ่ายเห็นแล้วกังวลนะคะว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้สำหรับบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องชื่อดังปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นี่คือส่วนหนึ่งของงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์จัดขึ้นในสนามกีฬาศรีนรงค์เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก แล้วภาพเหตุการณ์หลายๆภาพหลายๆคลิปหลายๆมุมถูกนำมาเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกังวลต่อมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดเพราะว่าคนในงานเยอะ ดูจากภาพหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นถึงการเว้นระยะห่างเท่าที่ควร แม้ว่าบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วจะมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด
นี้ถือว่าเป็นครั้งที่หกสิบเอ็ด การแสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์จัดขึ้นครั้งแรกในปีตามข้อเสนอขององค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แต่ไม่ได้จำกัดจำนวนผู้ชมนะคะ ภาพที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์สวนทางกับข้อมูลในวันที่แถลงข่าวเปิดงานช้างแฟร์ที่ทางสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระบุถึงมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศ
สิบเก้า บอกว่าจะจัดงานภายใต้รูปแบบ New Normal ค่ะ ทั้งการแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนการสวมหน้ากากอนามัยต้องมีการเว้นระยะห่างและการแถลงข่าววันนั้นบอกชัดเจนบอกว่ากำหนดให้มีคนชมคอนเสิร์ตได้ไม่เกิน สองพัน คน งานช้างแฟร์เนี่ยจัดขึ้น สิบสอง วันด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมยาวไปจนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังเวียนมาแสดงคอนเสิร์ตค่ะ ซึ่งทางล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางเพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์เผยแพร่ข้อความเป็นประกาศนะคะโดยสรุปแล้วว่าจะงดจัดงานคอนเสิร์ตภายในงานสุรินทร์ช้างแฟร์เนี่ยนะคะสองวันด้วยกันก็คือวันนี้และก็พรุ่งนี้ สิบแปด และ สิบเก้า ธันวาคมระบุเหตุผลต้องงดคอนเสิร์ตเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า และเป็นการปฏิบัติตามมาตรการของทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดที่กำหนดออกมาด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องกำหนดมาตรการกันใหม่ว่า สอง วันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนยังไง แล้วก็สามารถจัดงานได้ต่อนะคะ